สบายดีพี่น้องสบายดี สบายดียาม บ่ายๆเนาะพี่น้อง นี่ก็บ่ายแก่ๆแล้วล่ะ <laughs> สบายดีมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันศีลใหญ่หรือวันพระใหญ่เนาะพี่น้อง แม่ลิงก็มีโอกาส ได้มาไหว้พระธาตุโพนวันศีลวันพระเนาะ ลิงลิงหันหน้ามาดูอะตะเอโอ้ยจะมางามแต่เด้เฮ็ดอะไรก็เฮ็ดอะไรก็ตะเอ
สบายดีวะลุง
เว้าดังๆเว้าดังๆ
จะเอ๊ะ สบายดีวะล
สบายลุงเฮ็ดงามๆนำ
ุงสบายดีวะลุง
เอ้ยจะมาได้ใส่สุดงามแท้เด้ โอ้ยสะออนเด้สะออนสูทสะออนหมวกสะออนเกิบเด้สะออนกระเป๋าเด้ไปยัง เร็วๆ
เนาะ
<laughs> ขอบใจเด้อเนาะ ไป ย่างมาพี่ ลิงลิงมาไหว้พระบ่มื้อนี้
อืม
ฮะ
อายุเฉย นะคะว่าอย่างนั้น
ไปยัง สะอ่อนเด้ไผเด้ซื้อให้สมางามเถอะเด้ทั้งสุดทั้งเกิบทั้งกระเป๋าเลือกเองนะจ๊ะ ขอบคุณเด้อค่ะคุณยายกระเป๋าก็มาจากเยอรมันพู้นเด้อค่ะ มาพี่มาพี่บ่ต้องหาบ่ต้องแนมหาแนวเล่นดอกมาโลด ข่อยบ่โอเคนำเจ้าโลดของเล่นน่ะ โอ้เพิ่นกำลังก่อสงสัยสิเฮ็ดอันซิมหลังใหม่เนาะพี่น้อง สงสัยสิเฮ็ดซิมหลังใหม่ ป่า
สบายดีวะลุงบ่าแน่
ป่าอยู่ไส ในไส อยากไปเบิ่งป่าพันว่า ป่าในไสลูกหลา
น้ำ ปลาดองน่ะ
มาในน้องน่ะ แล้วเวียกจะมาเบิ่งเป็นหยัง
อยากเป็น
อยากเบิ่ง อ่ะอยากเบิ่งก็ไปเบิ่ง ไปเบิ่งให้มันพอใจให้มันสมใจเจ้าซา
แต่ลืมมีลิงมาทางนี้แหละ
เออ
ที่พาเป็นป่า
มาเบิ่งป่า
อืม
มีป่าบ่ ในไส
อืม
ในไสป่านี้ ป่ายุบยุบนี้ ในป่านะลูกป่านะยุบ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  แม่น้ำพุพุเห็นบ่น้ำพุ
เห็น
แล้วจังมาเบิ่งปะไปเวียกก่อนปะ
แม่
หึ
เห็นบอดบอด
เออเห็นมันบ่อนบ่อนอยู่หั่นล่ะ มันบ่ไปไสดอกลูกมันบ่อนท่าเจ้าอยู่หั่นล่ะ
หอยหอยหนังหอยหนังเหยียบ
อือ อือ
ทำอะไรไปใช้แบบ
โดย บ่อนท่าเจ้าอยู่หั่นล่ะ
แล้วค่ะ
ทุย่านำไหม ทุ สาธุ ขอพรให้ลิงเฮียนเก่งๆเด้อ <laughs> ขอพรเออสาธุ พากันไหว้แล้วกราบแล้วแล้วก็ลงมาเนาะพี่น้อง คล้ายแต่อากาศดีบ่มีแดดปานใด อากาศคึกคื้น อากาศคึกคื้นเย็นดี พี่น้องฝั่งไทยก็มาเนาะหลายหลายเลยพี่น้อง อะไรก็ลูก
ซื้อปลามาปล่อยกระเบิ่งน้อง
เว้าดังๆก่อนบ่ได้ยิน
ซื้อปลากระเบิ่งก็มาเบิ่งน้องปลานั่นซื้อปลาแล้วนั่นมาปล่อย
เออ โอ้ย ขาเว้าเอ้ย อันแม่ลูกเว้ากันก็บ่ถูกพี่น้องเอ้ย ซื้อปลามาปล่อยน้องใหญ่ๆนี่จังมาเบิ่งเว้าง่ายๆก็ซื้อปลาเบิ่ง <laughs> ซื้อปลาแล้วเบิ่ง <laughs> โอ้ยเมื่อยนำเด้
น้องนี่นะ
เออเว้ามันถ่องในเจ้าก็ได้ เจ้าสิเอาปลาหยังลูก มีปลาทับทิมปลานิลปลาไหล
โดยน้องสิเอาปลาหยังลูก
ข้างหลังเนี่ย
อันนี้
เอาปลาตัวนั้นบอกโอเคเจ้า
อันนี้เท่าไหร่นี่
สหาพันกีบ
ตัวนี้เด้
อ่าราคาเดียวกันหมดเจ้า
เอาเอาปลาไหลนำปล่อยปลาไหล
โดยอ่ะ
ของเจ้าถือเอาตัวน่ะ
ของแม่ถือติ
เดี๋ยว ให้ซื้อปลาปล่อยเพิ่นว่า <laughs> โดย ซื้อปลาแล้วก็เบิ่งแม่ซื้อปลาเบิ่งแล้วก็ปล่อยว่าซั่นเด้ ซื้อปลาเบิ่งแล้วก็ปล่อย
แม่ คือน้อง
บ่มีห่ม
ที่แม่น้องนะ
อืมในไสมีคันได มีบันไดโอ้ยระวังตกได้นี่ ระวังตกได้นี่ มานั่งนี่ ค่อยจังน้อยตกปุ่มลงหาเลิกเด้อค่ะ แกะ แกะอะไรแกะเบิ่งดู
แม่แกเลยเหรอ
แกะเบิ่งดู
ไหนจ๊ะ
นี่นะนี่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 บ่สิกัดตัวเด่นนี่ เพิ่นมัดไว้อีนี่ แก่แล้วปล่อยบัดนี้อะเอาลองปล่อยอ่ะนั่งลงเยอะๆนั่งลงเยอะๆเออเด้อใหญ่ไวๆเด้ออย่าให้อันปลาตัวใหญ่กินเด้อหุ่นเนี่ยบ่มาให้ลิงเบิ่งซ้ำได้หะไปแล้วเอาถอกลงหมดนะลูกป้ามือน่ะถอกลงแม่ใหญ่ไวเด้
นี่ป่าอีกหนึ่ง
อ เออมาให้ลิงเบิ่งเลยเด้นี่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 มาให้ลิงเบิ่งเลยเนี่ยเป็นจังไดเด้นี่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 
เฮ้ยป่าอีกนี่
<laughs> มาให้ลิงเบิ่งวะอืมทุย่าได้ไหมทุ
ว้า
สาธุ
โอ้
เด้อปลาไหลเด้อใหญ่ไว้เด้อพูนเนี่ยปลาน้อยมันมาจอบมันแล้วนะพูนเนี่ยเห็นอยู่ปลาใหญ่นะเอ้าเอ้าปลาใหญ่มาเร็วซ้อมซ้อมปลาใหญ่สิบ่อนบ้วยด้วย
นี่บ่
อืม
หัวมันบ่
อืม
ไม่เห็นหัวมันบ่
อืมปลาใหญ่เด้อฮะโหอู้ปลาไหลไปแล้วปลาไหลไปแล้วไปดีเด้อขอให้ชีวิตราบรื่น
เออน้ำดู
คือปลาไหลนี่เนาะ
จ้า
สาธุ
ไปเบิ่งป่าเลย
เก็บเก็บขยะไปถิ่มเฮา
เบิ่งป่า
ไปลูกคอยลูกก่อน
ปล่อยแล้วแล้วเบิ่งป่า
โอ้ยสิเบิ่งป่าอยู่นี่บ่ลูกบ่เมื่อบ่คอยแล้วพอยากเบิ่งป่าพันวะเอาน้ำเจ้านี่เอาน้ำเจ้านี่นี่ใส่มันมาให้เบิ่งอยู่บ่บ่มาซ้ำมันต้องมีอาหารมาเกลือมันลูก
อืม
ต้องมีอาหารมาเกลือจังมา
ที่จะมาทางไปเบิ่งว่า
อืม
อาหารน่ะหาเสือหามาเสือบอก
บ่มีเขาขายเลยนี่บ่มีหัวอาหาร
ไปคู่เลย
คู่ก็บ่มีคู่บ่ยาคู่บ่ได้เอามาขาย
อ๋อนี่คือว่าเอามาปล่อยนะ
อืม
เขา
อยากปล่อยปลา
เขาเสียฟังเก่ง
ไปแล้ว เออก้องแก้งก้องแก้งจังน้อยก็ตีกลองแรงแล้วนี่สามโมงแล้วนี่
เออเขา
บ่ายสามตีกลองแรงทวนทวน
เขา ปล่อยป่านั่น
อืมออกมาแล้วลิงลิงเห็นน้ำปั่นบ่ได้เลยมาพ่อเบาเอื้อเจคำสาวจอนเนาะอันนั้นละเมอหาไผบ่ หารถวะสิ้นจับเป็นจึงลึงสิงลิงแล้วบัดนี้บ่แม่นมากผู้บ่าวแถวนี้บ่เออเออมาพอดีมาพ้อกันพี่น้องเพราะว่ามื้อนี้วันพระใหญ่เนาะก็เลยได้มาไหว้มีโอกาสลิงลิงล้อน้ำปั่นลิงลิงสั่งหยังลูกร้อยอย่างหยังเผือก
ลิงลงไป
<laughs> ทำไมคุณไม่เลือกมันบอก
หรือจะเอามันหรือจะเอาเผือก
เผือก เผือก ไปแม่ไปเอาน้ำลุงเอือนะแม่เอาน้ำลุง
เผือกอะเนี่ย
เอา
มาไหม
เอานะแม่เผือก
เอา
แม่
แม่
เอาเผือกทอด
เผือกทอดได้เนี่ย
เผือกทอดได้ลูก บอกกิน
บ่กินแล้ว
เขินแล้วก็ไม่ต้องกิน แม่ลิงก็สิขอปิดคลิปแล้วเด้อพี่น้อง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เด้อ เพราะว่าจะไปเวียกต่อไปปักซองต่อบัดนี้ ไปแล้วพี่น้องสบายดีสบายดี